เรามักจะซื้อของตามอารมณ์หรือตามกระแสอยู่บ่อยๆ เราจะใช้สติในการพิจารณาสิ่งของก่อนซื้อได้อย่างไร
การใช้สติ คือการหยุดคิดก่อนซื้อครับ ลองถามตัวเองว่า ฉันต้องการสิ่งนี้จริง ๆ หรือแค่อยากได้ มันจำเป็นต่อชีวิตฉันในตอนนี้หรือไม่ ฉันมีของคล้ายกันอยู่แล้วหรือเปล่า การตั้งคำถามเหล่านี้จะช่วยให้เราฉุกคิดครับ
แล้วถ้าเป็นของที่เราคิดว่าต้องมีจริง ๆ ล่ะ
ลองพิจารณาในหลายมิติครับ เช่น ประโยชน์ใช้สอยของมันเทียบกับราคา และอายุการใช้งาน หรือพิจารณาว่าของชิ้นนี้จะสร้างภาระเพิ่มให้เราในระยะยาวหรือไม่ เช่น ต้องดูแลรักษาเพิ่ม หรือทำให้พื้นที่บ้านรกขึ้น
บางครั้งเราก็รู้ตัวว่าไม่จำเป็น แต่ก็อดใจไม่ไหว เราจะรู้เท่าทันความอยากที่เกิดขึ้นได้ยังไง
หลักธรรมสอนเรื่องตัณหาหรือความอยากครับ ให้เราสังเกตความรู้สึกของความอยากที่เกิดขึ้นในใจอย่างเป็นกลาง ไม่ต้องพยายามกดข่ม แต่แค่รับรู้ว่ามันมีอยู่ และมองว่ามันเป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราวครับ
ถ้าเห็นโฆษณาที่ยั่วใจมาก ๆ หรือเห็นคนอื่นมีของที่เราอยากได้ จะทำอย่างไรดี
ลองฝึกโยนิโสมนสิการครับ ถามตัวเองว่าโฆษณากำลังกระตุ้นอารมณ์อะไรในตัวฉัน สิ่งที่เราเห็นในโฆษณาหรือชีวิตคนอื่น เป็นความจริงทั้งหมดหรือไม่ และระลึกว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากวัตถุภายนอกเสมอไปครับ
การใช้เงินซื้อความสุขเป็นเรื่องปกติ เราจะใช้หลักธรรมเพื่อใช้เงินเพื่อสร้างความสุขที่แท้จริงได้อย่างไร
ความสุขที่แท้จริงมักจะมาจากความพอใจ หรือสันโดษและการให้หรือทานครับ ลองพิจารณาว่าการใช้เงินของเรานั้นนำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน หรือเป็นเพียงความสุขชั่วคราว ที่ต้องไขว่คว้าหาของใหม่มาเติมอยู่เรื่อยๆครับ
แล้วเราควรใช้เงินไปกับอะไรบ้างถึงจะเรียกว่าสร้างความสุขที่แท้จริง
ลองพิจารณาใช้เงินไปกับประสบการณ์ครับ เช่น การเดินทาง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการใช้เวลากับคนที่เรารัก หรือใช้เงินเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นครับ สิ่งเหล่านี้มักจะนำมาซึ่งความสุขที่อิ่มเอมใจกว่าการครอบครองวัตถุเพียงชั่วคราวครับ
นอกจากเรื่องการช้อปปิ้งแล้ว หลักธรรมยังช่วยให้เราจัดการเรื่องเงินโดยรวมได้อย่างไรบ้างคะ
ช่วยให้เรามีสัมมาอาชีวะ หรือการเลี้ยงชีพชอบ และความประหยัดครับ การรู้คุณค่าของเงินที่หามาได้ด้วยความยากลำบาก จะทำให้เราใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง และรู้จักเก็บออมครับ
ถ้าเราเผลอซื้อของที่ไม่จำเป็นไปแล้ว ควรทำอย่างไร
ให้อภัยตัวเองครับ และใช้โอกาสนั้นเป็นบทเรียนครับ พิจารณาว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราซื้อสิ่งนั้น และจะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกอย่างไรในอนาคตครับ
การตั้งงบประมาณแล้วทำตามนั้นยากมาก เราจะใช้หลักธรรมมาเป็นกำลังใจได้อย่างไรคะ
ฝึกความเพียรครับ การควบคุมความอยากและการใช้จ่ายอย่างมีสติเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝน ไม่มีใครทำได้สมบูรณ์แบบในครั้งแรก และระลึกถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการมีวินัยทางการเงินครับ
แล้วถ้าเราเครียดกับการเงินมากๆ หลักธรรมจะช่วยอะไรได้บ้างคะ
ลองฝึกการปล่อยวางหรืออุเบกขาในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ และหันมาจดจ่อกับสิ่งที่เราทำได้ในปัจจุบัน เช่น การวางแผนการใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ และการฝึกเมตตาให้กับตัวเอง เพื่อลดความกดดันและความเครียดครับ โดยสรุปแล้ว การใช้หลักธรรมกับการช้อปปิ้ง คือการเปลี่ยนจากการซื้อตามใจ เป็นการซื้อด้วยปัญญาครับ การพิจารณาสิ่งของก่อนซื้อด้วยสติ ช่วยให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของการตลาด การรู้เท่าทันความอยากด้วยการสังเกต ช่วยให้เราเป็นอิสระจากตัณหา และการใช้เงินเพื่อสร้างความสุขที่แท้จริง ผ่านประสบการณ์และการให้ จะนำมาซึ่งความอิ่มเอมใจที่ยั่งยืนกว่าการครอบครองวัตถุเพียงชั่วคราวครับ